สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับนาย pop จากเด็กเดินเนื้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำสันในควายซูวีน้ำพริกข่านะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนประกอบกันเลย ที่เห็นข้างหน้านี้ก็เป็นเนื้อสันในควายนะครับ ประมาณสัก2 ขีดได้นะครับ ส่วนที่จะใช้หมักก็จะมี ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ อันนี้ก็ทุบให้ละเอียดสักนิดเพื่อได้กลิ่นออกมาเยอะๆนะครับ พริกไทยดำนะครับ แล้วก็เกลือนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำ สันในควายซูวีน้ำพริกข่าได้เลยนะครับ ครับก็มาเริ่มลงมือทำขั้นตอนแรกเลย ผมจะเริ่มด้วยการหมักเนื้อก่อนนะครับ เอาเกลือลงไปก่อนนะครับ
คือก็ต้องรอญาติ เราก็ได้ มีญาติเนี่ยทำแคร่ให้ แล้วก็เราจีบไป
พยายามให้ทั่วถึงนะครับ
เพราะเวลาจีบไปแล้วร่างกายมันจะเปลี่ยนหน้ามันจะเปลี่ยน
นวดเบาๆด้วยนะครับ ให้เกลือเขาได้ ซึมเข้าไปเนื้อเพื่อให้เนื้อเราได้มี รสชาตินะครับ เนื้อสันในควายนี่เขามีความนุ่มอยู่แล้วนะครับนั้น ไม่ต้องมาขยำแรงเดี๋ยวเนื้อเขาเละนะครับ แล้วก็พริกไทยครับ พริกไทยเนี่ยจะเข้ากับเนื้อตระกูล วัวหรือควายได้เป็นอย่างดีนะครับไป ส่งเสริมกลิ่นให้เขาหอมแล้วก็น่ารับประทานมากขึ้นนะครับ อันนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ ใคร ไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดเลยนะครับ กับตะไคร้ เดี๋ยวผมจะหมักทิ้งไว้เงี้ยประมาณสัก1 ชั่วโมงนะ เพื่อให้เกลือก็ได้ซึมเข้าในเนื้อพอสมควรนะแล้วเดี๋ยวค่อยมา ทำกันต่อนะครับ ครับตอนนี้ผมได้หมักเนื้อไว้เวลา1 ชั่วโมงนะผมก็จะทำการ เอาเนื้อมาเข้าเครื่องแวคคัมเพื่อดูดอากาศออกนะครับ มาทำมาเลยครับผม
เป็นสายกินนะครับชอบกินมาก บางทีเนี่ยถ้าเจอของเย็นเข้าไปก็
นี่ครับเนื้อก็ไปอยู่ใน ถุงเวกคัมเรียบร้อยครับพร้อมกับที่จะไปทำซูวีในขั้นตอนต่อไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำซูวีเนื้อกันต่อไปเลยนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้เริ่มเอาเนื้อมาทำการซูวีแล้วนะครับ ผมใช้อุณหภูมิที่ประมาณ 63 องศาแล้วก็จะซูวีไปประมาณสัก 3 ชั่วโมงนะครับโอเคครับเดี๋ยวครบ 3 ชั่วโมงแล้วเรามาดูกันอีกทีนะครับ ระหว่างที่รอให้เนื้อซูวีถึงเวลา3 ชั่วโมงนะฮะ ผมก็จะมาทำน้ำพริกข่านะครับก็ง่ายๆมีส่วนประกอบอยู่3อย่างนะครับก็คือ มีข่านะครับ อันนี้คั่วมาแล้วนะครับ แล้วก็พริกแห้งก็คั่วแล้วนะครับประมาณก็พอๆกันนะครับ อีกอย่างคือเกลือนะฮะ ใส่ประมาณสักปลายช้อนก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยมาชิมอีกทีนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะตำแล้วก็ มาดูตอนเสร็จอีกทีว่าหน้าตาน้ำพริกข่าผมจะออกเป็นยังไงนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับน้ำพริกข่าผมตำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อาจจะดูหยาบสักนิดนึงเพราะว่าผมคั่ว ข่ายังแห้งไม่ดีพอนะครับ ก็เลยทำให้ตำออกมาไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่แต่ว่ารสชาติเนี่ยก็ได้อย่างที่ต้องการคือเค็มเผ็ดนะครับ โอเคครับเดี๋ยว มาดูขั้นตอนครับนี้ก็ครบ3ชั่วโมงแล้วนะครับสำหรับเนื้อ สันในควายที่ไปซูวีไว้ในเครื่องซูวีนะครับหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอา เนื้อตัวนี้ไปจี่ในกระทะนิดหน่อยนะเพื่อให้ผิวด้านนอกเขา สวยงามน่ารับประทานนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปติดตามดูขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ ครับตอนนี้ผมก็เอาเนื้อขึ้นมากำลังเซียในกระทะอยู่นะครับ เพื่อให้ผิวด้านนอกเขา มีกลิ่นหอมแล้วก็ น่ากินมากขึ้นนะครับ ผมใช้เวลาไม่นานนะครับเพราะเนื้อข้างในเขาสุกอยู่แล้วนะครับนี่เอาแค่ต้องการสีสันกับกลิ่นเล็กน้อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราไป จัดจานแล้วก็ ชิมกันดีกว่านะครับ ครับก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับ สันในควายซูวีน้ำพริกข่านะครับหน้าตาออกมาก็น่ากินเลยผมก็จัดมาเป็นสำรับแบบเหมือนอาหารจานเดียวก็มีทั้ง น้ำพริกมีผักสดมีข้าวเหนียวนะครับเนื้อก็จานนึงก็น่าจะอิ่มเลยนะครับเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันดีกว่านะครับ ต้องใช้ส้อมนะมีส้อมหน่อยเพราะว่าผมหั่นหนานิดนึงเกือบเป็นสเต็กแล้วนะครับ เริ่มจากเนื้อก่อน เนื้อนุ่มนะกำลังเคี้ยวเลยไม่ได้เหนียวนะครับแล้วก็ไม่ได้ เละเกินไปนะการซูวีก็ยังรักษาความชุ่มฉ่ำของเนื้อไว้ได้บ้างนะครับ แล้วก็ ตอนที่เราซูวีเนี่ยผมก็ใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดไปกลิ่นก็มาเลยครับหอมเตะจมูกขึ้นเลยแล้วก็จะได้พริกไทยด้วยมาเสริมความเป็นเนื้อมาขึ้นชัดเจนเลยนะครับแล้วก็เนื้อเนี่ยผมใส่เกลือก็มีความเค็มรสชาติอยู่นิดหน่อยนะครับแล้วมาเจอต้นพริกเนี่ย ผมทำไว้เผ็ดนำแล้วมีความเค็มนะแล้วมีความหอมของข่าที่เผามาเนี่ย ถือว่า ลงตัวแล้วครับอร่อยกว่าที่ผมคิดไว้จริงๆนะครับวันนี้ถือว่า ผมประสบความสำเร็จสูงมาก ในการทำเมนูนี้ก็ ประทับใจครับอนาคตเดี๋ยวต้องทำ อีกแน่นอนนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิป สันในควายซูวีน้ำพริกข่าไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ จะได้จัดการที่เหลือทั้งหมดนี้นะครับเพราะเป็นมื้อเย็นผมพอดีสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ